มาจ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะวันนี้ยายอ้อยจะพาเพื่อนๆมากิน ตำข้าวโพดจ้ะ ตำข้าวโพดใส่คางปลาหมึกค่ะเพื่อนๆ เอามาค่ะ ตำข้าวโพดใส่คางปลาหมึกใส่หน่อไม้ฝรั่ง มากินเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ นะคะยายอ้อยตำข้าวโพดค่ะเพื่อนๆมาเนี่ย ตำข้าวโพดใส่อันคางปลาหมึกกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะเพื่อนๆอันนี้ลวกเส้นหมี่ค่ะลวกเส้นหมี่นี่ค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกันเลยจ้ะไปมากินนำกันเนาะ กันนะคะ สวัสดีจ้ามาค่ะเพื่อนๆมาเนี่ย <coughs> ยายอ้อยตำคางปลาหมึกเนาะตำคางปลาหมึกใส่ ยังก็ล่ะใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งค่ะเพื่อนๆมากินนำกันเด้อค่ะอันนี้น้ำมะพร้าวเลย เดี๋ยวอ้อยเอาข้อเอาตั้งไว้ข้างๆก่อนหามาตั้งไว้โต๊ะเลยยายอ้อยซุ่มซ่าม <laughs> เดี๋ยวยายอ้อยตำแก้วน้ำตก เอาค่ะเพื่อนๆ แซ่บจ้ะ ตำปลาหมึกเนาะค่ะเนาะ ตำปลาหมึกใส่ข้าวโพดตำข้าวโพดใส่ปลาหมึก อันนี้กระเทียม เส้นหมี่ลวกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยลวกเส้นหมี่ เดี๋ยวอ้อยมากินอยู่ขวาล่างบ้านค่ะเพื่อนๆอยู่มุมนี้มันเย็น <laughs> ถ้ายามมัน กลางวันหรืออันมื้อเย็นเนาะบ้านนอกเขาก็เอิ้นมื้อเย็นนี้อยู่นั่งอยู่นี่มันเย็นดีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายอ้อยเป็นคนมักฮ้อนจ้ะ เว้าแล้วก็เสร็จยากัน <laughs> กินกับเส้นหมี่เด้อค่ะเพื่อนๆบ่มีผักกับผักกับยายอ้อยก็มีอยู่หรอกว่าแต่ว่ายายอ้อยบ่เอามากับจ้ะ ต้องใช้มือใช้ซ้อนด้วยจ้ะเพื่อนๆ แซ่บจ้ะ ซดน้ำก่อนจ้ะ <laughs> แซ่บจ้ะ <laughs> ตำตัวแล้วค่ะ สมัครอันกินปลาหมึกอย่าอ้อยมักจะคางมันนะคะเพื่อนๆอย่าอ้อยว่ามันกรอบดีอันไม่เป็น นวดปลาหมึกอันนวดใหญ่ๆเลยหันอย่าอ้อยซื้อมาอย่าอ้อยก็ให้แต่ลูกกิน อย่าอ้อยว่ามันเหนียวบ่แม่นหรอก <laughs> แค่วอย่าอ้อยบ่ดีจ้ะเพื่อนๆ แค่วอย่าอ้อยบ่ดีอย่าอ้อยแค่วบ่คาด อย่าอ้อยมักมันเนี่ยค่ะคางปลาหมึกมันเนี่ย แบบ นวดปลาหมึกใหญ่ๆนั่นนะ <laughs> ซื้อมาก็ให้แต่ลูกกินค่ะ เจ้าอันนั้นเนาะอย่าอ้อยแค้วบ่ดี บ่แม่นว่ามันบ่แซ่บเด้อค่ะเพื่อน แค้วบ่ดีมันเคี้ยวบ่ขาดจ้ะ แจ้งเนี่ยไปมืดอย่าแจ้งจ้ะ แจ้งเด็ดสะท้อนเข้ามาค่ะ ใส่ถึงซ้อนถึงมือเลยจ้ะเพื่อนๆ ซดน้ำใส่ก่อนจ้ะ <laughs> อมฮอดมือ <laughs> เพื่อน ดูดฮอดนิ้วเนาะ มันแซ่บเด้ ทางกินมือเนาะ มือหยิบนี่ก็ได้ดูดมือ นิ้วมือแล้วจ้ะ อันนี้น้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะเพื่อนๆ แต่พอปอกเข้าตู้เย็นไว้ให้อยู่ จ้า เท่านี้ละจ้าเพื่อนๆ ยังบ่ทันเบิดอยู่ เดี๋ยวล้างกล้อง เดี๋ยวกินล้างกล้องเบิดจ้ะ มันได้คลิปยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้ 10 กว่านาทีแล้ว วันนี้ยายอ้อยพาเพื่อนมากินตำอันนี้ค่ะ ตำซั่วปลาหมึก คางปลาหมึก ใส่ข้าวโพด ใส่หน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆ ค่ะเพื่อนๆ จ้า เท่านี้ละจ้าเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ